ค่ะชื่อนางสาวนุชศรา แซ่โง้ว
สวัสดีครับผมนาย Patiwat Suksida ครับ
วันนี้จะมาตรวจสอบชิ้นส่วนของมอเตอร์สตาร์ท
อะไร ครับอะไร ง่ายกูว่ากันได้กันนะ นะครับวัดแปลงถ่านครับ
ต่อเนื่อง
วัดความต่อเนื่องของแปลงถ่าน ยังมีความต่อเนื่องครับ ยังมีความต่อเนื่องครับ ได้แล้ว
ขดลวดแม่เหล็ก
ชุดเสื้อขดลวดแม่เหล็ก แล้วก็วัดตรงนี้ อะไรวันนี้นี่ ไม่รู้ นี่ยังมีความเพราะว่านี่มันการที่เราแปลงถ่าน อันนี้ยังมีความ ต่อเนื่องครับ อันนี้ก็ยังมีความ ต่อเนื่องครับ
ความรั่วไหล
อันนี้มาวัดความรั่วไหลครับ
ไม่มี
ไม่มีความรั่วไหลครับ
จะมาวัดความต่อเนื่องของทุ่นอาร์เมเจอร์ค่ะ อันนี้คือ
อะไรมีเจ็ด
ซี่ commutator นะคะวัดความต่อเนื่อง มีความต่อเนื่อง อันนี้คือแกนอาร์มาเจอร์นะคะ มีความต่อเนื่องนะคะ วัดความต่อเนื่องของมอเตอร์สตาร์ท เอ้ย
เสื้อสตาร์ท
ชุดเสื้อสตาร์ท อันนี้ขั้ว30อันนี้ขั้ว50ขั้ว4นะคะวัดความต่อเนื่อง อันนี้ไม่มีความต่อเนื่อง วัดขั้ว50กับขั้ว4มีความต่อเนื่องนะคะวัดการรั่วไหล มีการรั่วไหลนะคะแสดงว่าใช้งานไม่ได้ ขอบคุณค่ะ